บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะคาดว่าจะเริ่มในวันที่ สิบห้า สิงหาคมถึง ยี่สิบเก้า กันยายนค่ะแล้วก็ประกาศในส่วนของผู้ที่ผ่านหรือไม่ผ่านในการลงทะเบียนประมาณเดือนตุลาคมหลังจากนั้นที่ใครไม่ผ่านนะคะก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ไม่เกิน สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ได้สิทธิ์หรือไม่ได้สิทธิ์ต้องลงทะเบียนแบบไหนผ่านช่องทางไหนบ้างและต้องทำอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งจะเริ่มพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้พร้อมๆกันค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่องบอกเล่าข่าวดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะวันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารแนวทางการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคาดว่าประมาณวันที่ สิบห้า สิงหาคมถึง ยี่สิบเก้า กันยายนนี้จะเปิดให้ลงทะเบียนในระบบพร้อมกันทั่วประเทศส่วนผู้ที่ต้องการลงทะเบียนในโครงการดังกล่าวจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะคะก็คือมีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปไม่เป็นบุคคลดังนี้ภิกษุสามเณรนักพจน์นะคะผู้ต้องขังผู้ถูกกักขังหรือว่าบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของทางราชการข้าราชการพนักงานราชการลูกจ้างพนักงานรัฐวิสาหกิจต่างๆหรือว่าในส่วนของการรับเบี้ยบัตรบำเหน็จบำนาญหรือว่าในส่วนของข้าราชการทางการเมืองด้วยค่ะ ส่วนรายได้นะคะก็จะเป็นเกณฑ์ของผู้ที่ลงกรณีบุคคลนะคะหรือว่าเป็นโสดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีส่วนกรณีครอบครัวมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีต้องไม่มีวงเงินกู้หรือว่ามีวงเงินกู้ณเวลาใดเวลาหนึ่งแต่ว่าไม่เกินหลักเกณฑ์ที่กำหนดนะคะก็คือวงเงินกู้ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทแล้วก็ในส่วนของรถยนต์ไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทแล้วก็ไม่มีบัตรเครดิตด้วยไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือว่ากรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ณเวลาใดเวลาหนึ่งจะต้องไม่เกินตามเงื่อนไขที่ทางกระทรวงการคลังกำหนดค่ะส่วนการประกาศการลงทะเบียนแบ่งออกเป็นสองรูปแบบคือหนึ่งนะคะก็จะเป็นแบบครอบครัวคือพ่อแม่ที่จดทะเบียนสมรสกันแล้วก็มีบุตรในการสมรสนะคะอายุไม่เกินสิบแปดปีหรือกรณีพ่อแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสจะยึดข้อมูลแจ้งเกิดนะคะโดยระบบจะให้พ่อหรือแม่คนใดคนหนึ่งเลือกลงทะเบียนแบบครอบครัวค่ะ ส่วนกรณีที่สองนะคะประเภทการลงทะเบียนแบบรายตัวค่ะคุณผู้ชมคืออายุ สิบแปด ปีขึ้นไปแล้วก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสหรือแม้จะอยู่กินแบบสามีภรรยาหรือว่ากรณีสมรสแบบมุสลิมก็ตามแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะตามกฎหมายโดยกรมการปกครองก็จะถือว่าโสดเว้นแต่ผู้มีรายชื่อเป็นพ่อหรือแม่ของบุตรตามการแจ้งเกิดจะถือว่าสมรสค่ะซึ่งต้องไปลงทะเบียนแบบครอบครัวหรือว่าครัวเรือนในการลงทะเบียนนะคะคุณผู้ชม สามารถลงทะเบียนแบบออนไลน์ได้เองค่ะสำหรับแบบรายตัวหรือว่าคนโสดนะคะโดยไม่ต้องยื่นแบบฟอร์มหรือว่าเอกสารอีกเว้นแต่การลงทะเบียนแบบครอบครัวเมื่อลงทะเบียนแล้วต้องยื่นแบบฟอร์มเอกสารออกมาให้สมาชิกในครอบครัวนะคะลงทะเบียนเซ็นรับรองแล้วก็สามารถแสดงตัวตนพร้อมยื่นแบบฟอร์มการลงทะเบียนณจุดลงทะเบียนด้วยนะคะหลังจากลงทะเบียนแล้วรอการตรวจสอบถ้าผ่านก็นำบัตรประจำตัวประชาชนไปยืนยันตัวตนณจุดที่ลงทะเบียนแล้วก็กรณีแบบออนไลน์ก็ไปยื่นได้ค่ะณจุดลงทะเบียนไหนก็ได้ค่ะ ส่วนใครที่ไม่ผ่านนะคะคุณผู้ชมสามารถขอตรวจสอบสาเหตุที่ไม่ผ่านได้ณจุดลงทะเบียนที่ท่านลงทะเบียนไว้หรือว่าถ้าหากเป็นกรณียื่นออนไลน์นะคะก็สามารถยื่นอุทธรณ์ณจุดลงทะเบียนที่ท่านยื่นออนไลน์ไว้หรือว่าตรงจุดใดจุดหนึ่งก็ได้ค่ะที่เป็นจุดลงทะเบียนแต่ว่าการยื่นอุทธรณ์ระยะเวลายื่นนะคะไม่เกินสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะส่วนการประกาศรายชื่อผู้ที่ลงทะเบียนผ่านหรือไม่ผ่านก็ประมาณเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อทราบผลการประกาศแล้วสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ทันทีค่ะส่วนกรณีแยกกันอยู่ระหว่างสามีภรรยาโดยยังไม่จดทะเบียนหย่าถ้าไปลงทะเบียนแบบโสดระบบจะไม่ให้ลงนะคะดังนั้นต้องไปจดทะเบียนหย่าให้เสร็จสิ้นก่อนการลงทะเบียนค่ะนี่คือโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มแน่นอน สิบห้า สิงหาคมพร้อมกันทั่วประเทศจนถึง ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ